สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับช่อง ArttyTV นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับรายการ ศึกเพชรยินดีนะครับผมในช่วงที่2นะครับ ก็มีอยู่ทั้งหมด4คู่นะครับผมสำหรับช่วงนี้นะครับผม เริ่มต้นคู่แรกของรายการนะครับผมโล่ทองพักยก PK ปะทะกับเรนเจอร์ไฟเตอร์มวยไทยนะครับ คู่ต่อมานะครับผมคู่ที่2ของรายการนะครับ เมืองชัยสิทธิ์กำนันเหน่งปะทะกับโล่เงินพักยก PK นะครับ แล้วก็คู่รองของรายการนะครับ เพชร รุ่งแสง โอ้โหมอเตอร์ปะทะกับดินดำโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับส่วนคู่เอกของรายการนะครับผม สุรศักดิ์มิวคอน ติลคูดามยิม ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับปะทะกับเพชรเจ้าพระยาเพชรปตอ มาแล้วครับผมคู่แรกของรายการนะครับ โล่ทองพักยก PK ปะทะกับเรนเจอร์ไฟเตอร์มวยไทยนะครับเรามาดูข้อมูลของนักชกทั้งสองฝ่ายนะครับผมเริ่มต้นด้วยโล่ทองพักยก PK นะครับผม น้ำหนัก111ปอนด์ส่วนสูง170เซนสถิติการชกนะครับผมชกมาทั้งหมด49ไฟต์นะครับชนะ35แพ้12เสมอ2นะครับส่วนทางฝั่งเรนเจอร์ไฟเตอร์มวยไทยนะครับผม น้ำหนัก111ปอนด์ส่วนสูง164เซนสถิติการชกนะครับผมชนะ23แพ้8เสมอไม่มีนะครับผมรวมทั้งสิ้น31ไฟต์นะครับเรื่องความเป็นต่อเป็นรองนะครับผมก็เป็นทางฝั่งโล่ทองนะครับผมมีความเป็นต่อที่มากกว่านะครับ เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่2นะระหว่างนี้นะโล่ทองเตะขวามาโดนเรนเจอร์เตะสวนมาเช่นกันนะและนี่จังหวะหนึ่งครับผมเรนเจอร์จะเตะนะโดนโล่ทองสวนเตะมาเหมือนกันแต่เรนเจอร์ก็เกี่ยวขาได้นะครับผมเรามาดูไฮไลท์ในยกที่3กันนะครับผมจังหวะนี้นะโอ้โหเรนเจอร์ที่หมัดซ้ายมาเล่นโล่ทองต้องถอยลงไปนะฮะจังหวะนี้ถีบไปครับผมสำหรับเรนเจอร์โล่ทองเตะจังหวะนี้ครับผมเตะแข้งขวามาสวยนะโดนใต้ไปค้างแต่โดนไม่เต็มนะในจังหวะนี้นะ และในจังหวะนี้นะครับผมเรนเจอร์จะเตะมานะครับผมแต่โล่ทองฮะเดินเสียหลักอีกแล้วนะครับผมบอกเสียโบ๊ทด้วยนะครับผมเช็ดเวทีบ้างนะเวทีมันลื่นนะ มาดูไฮไลท์ในยกที่4กันนะครับผมจังหวะนี้นะฮะโล่ทองยกเข่ามานะครับผมแต่ว่าทางเรนเจอร์ก็สามารถโต้กลับได้นะนี่นะฮะจังหวะนี้นะครับผมเล่นเข้าคุกวงกันนะและจังหวะนี้เรนเจอร์สวนเข่ามาแล้วก็ต่อยเข้าไปครับผมหมัดซ้ายแล้วก็เป็นการคุกวงอีกทีหนึ่งจังหวะนี้โล่ทองถีบเข้าไปฮะแล้วก็เป็นการคุกวงอีกแล้วนะแลกหมัดใส่กัน ส่วนคู่ชนะในคู่นี้นะครับผมก็เป็นทางฝั่งสีน้ำเงินนะครับผม เรนเจอร์ไฟเตอร์มวยไทยนะครับที่เอาชนะไปได้นะครับผมยินดีด้วยนะครับ คู่ต่อมานะครับผมคู่ที่2ของรายการนะครับเมืองชัยสิทธิ์กำนันเหน่งปะทะกับโล่เงินพักยก PK นะครับ มาดูข้อมูลของนักชกทั้งสองฝ่ายนะครับผม เริ่มต้นด้วยเมืองชัยสิทธิ์กำนันเหน่งนะครับผมน้ำหนัก116ปอนด์ส่วนสูง165เซนติเมตรนะครับสถิติการชกนะครับผมก็เป็นทาง ขออภัยฮะ ชกมาทั้งหมด48ไฟต์ ชนะ33แพ้15เสมอไม่มีนะครับผมส่วนฝั่งโล่เงินพักยก PK นะครับ น้ำหนัก116ปอนด์นะครับผมส่วนสูง168เซนติเมตรนะสถิติการชกนะครับผมชกมาทั้งหมด60ไฟต์นะครับ ชนะ44แพ้15เสมอ1นะครับผมก็เรื่องความเป็นต่อเป็นรองก็เป็นทางฝั่งโล่เงินนะครับผมมีความเป็นต่อที่มากกว่านะครับ เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่2นะครับผมจังหวะนี้นะโล่เงินจะแทงเข่ามานะแล้วก็โดนทาง เมืองชัยสวนมานะแทงเข่าแทงมานะจังหวะนี้นะครับผมเป็นการจังหวะแลกหมัดใส่กันนะโล่เงินแทงเข่าอีกแล้วนะ แล้วก็โดน เมืองชัยนะครับผมแทงกลับมาแต่ก็ไม่มีอะไรนะแล้วก็จังหวะนี้เมืองชัยเตะขวามานะครับผม เรามาดูไฮไลท์ในยกที่3กันนะครับจังหวะนี้นะโล่เงินเตะซ้ายเข้ามาใส่เมืองชัยเมืองชัยสวนคืนมาเช่นกันนะเตะขวามาในจังหวะนี้นะโล่เงินจะออกหมัดใส่เมืองชัยนะครับผมและแทงเข่าเข้าไปในจังหวะนี้นะ เตะซ้ายไปอีกทีหนึ่งครับผมแต่เนี่ยอีกภาพหนึ่งนะ โอ้แล้วก็เป็นจังหวะแลกเข่าใส่กันนะครับผมในจังหวะแบบนี้นะโอ้โหคุกวงฮะต่อยฮะเบียดศอกก็มาครับผมสำหรับโล่เงินนะและจังหวะนี้ครับผมเตะขวามาของโล่เงินนะจะโดนต่อยตัดลำตัวนะครับแทงเข่าไปอีกทีหนึ่งสำหรับโล่เงินแต่ว่าโดน เมืองชัยนะครับผมสับศอกเข้ามานะครับผมน่าจะเป็นศอกหลอยศอกขวานะครับผมเลยล้มลงไปเลยนะครับ เรามาดูไฮไลท์ในยกที่4กันนะครับผมจังหวะนี้นะครับผมโอ้โหถีบยัดหน้าเข้าไปเลยครับสำหรับเมืองชัยนะเตะคืนนะครับผมสำหรับโล่เงินนะเตะเจาะยางนะแต่ก็โดนเมืองชัยสวนมานะครับผมจังหวะนี้จะถีบอีกแล้วนะครับผมสำหรับโล่เงินแต่ก็โดนเมืองชัยนะครับผมต่อยเข้ามานะในจังหวะนี้และจังหวะนี้ครับผมหมัดขวาเข้าไปของเมืองชัยนะครับผมโอ้โหสวยงามจริงๆฮะ สำหรับคู่นี้นะครับผมก็เป็นทางฝั่งเมืองชัยนะครับผมเมืองชัยสิทธิ์กำนันเหน่งนะครับที่เอาชนะไปได้นะครับยินดีด้วยนะครับ คู่ต่อมานะครับผมมวยรองนะครับคู่ที่3นะครับ เพชรรุ่งแสงโอ้โห มอเตอร์ปะทะกับดินดำโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับแต่มาดูข้อมูลของทั้งสองฝ่ายนะครับผมเริ่มต้นด้วยเพชรรุ่งแสนโอ้โหมอเตอร์นะครับน้ำหนัก124ปอนด์ส่วนสูง168เซนติเมตรนะครับสถิติการชกนะครับผมชกมาทั้งหมด70ไฟต์นะ ชนะ 50 แพ้ 15 เสมอ 5 นะครับ ส่วนทางฝั่งน้ำเงินนะครับผมดินดำนะครับโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับ น้ำหนัก 125 ปอนด์ส่วนสูง 173 เซนติเมตรนะครับ สถิติการชกนะครับผมก็เป็น ชกมาทั้งหมด 35 ไฟต์นะครับผมชนะ 20 แพ้ 12 เสมอ 3 นะครับ ก็ความเป็นต่อเป็นรองก็ไปทางเพชรรุ่งแสงนะ มีประสบการณ์มากกว่านะครับผมก็เป็นต่อนะ เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่ 2 นะจังหวะนี้นะ ดินดำก็ออกหมัดซ้ายไปแต่วืดนะโดนเพชรรุ่งแสงโต้มาด้วยการเตะนะแต่ดินดำก็ออกหมัดขวาไปและในจังหวะนี้นะโอ้โห ดินดำฮะจะโดนเพชรรุ่งแสงเตะก็จะทุ่มลงไปนะและในจังหวะนี้นะเพชรรุ่งแสงเตะเข้ามาดินดำก็โต้ด้วยหมัดเช่นกันนะและจังหวะนี้เพชรรุ่งแสงก็เตะเข้ามานะครับผมเตะเข้ามานะแล้วก็ต่อยเข้ามาตัดลำตัวครับผมใส่ดินดำนะและจังหวะนี้นะดินดำเตะซ้ายมาสวยงามจริงๆฮะเข้าใต้คางนะแล้วก็โดนเพชรรุ่งแสงเตะขวาเตะขวามานะแต่ก็เตะไม่ได้เต็มแรงนะ เรามาดูไฮไลท์ในยกที่ 3 กันนะครับจังหวะนี้เป็นการคุกวงนะ เอาละดินดำก็แทงขวามานะครับผมแทงเข่าเข้ามานะ นี่นะแทงซ้ายมาแทงขวาไปฮะเป็นเล่นเพชรรุ่งแสงนั้นเป๋ลงไปเลยนะ จังหวะนี้เพชรรุ่งแสงเตะขวามานะครับผมและในจังหวะนี้ดินดำจะสับศอกเข้ามานะครับผมเพชรรุ่งแสงก็โต้มาด้วยการเตะเช่นกันดินดำก็โต้ด้วยเตะอีกเช่นกันนะโต้มาโต้กลับนะ ในจังหวะนี้จะแลกเข่ากันนะครับผมแล้วก็ ไปทางฝั่งดินดำนะได้แทงเข่านะในจังหวะนี้เพชรรุ่งแสงก็จะต่อยฮะต่อยตัดลำตัวมานะแต่ก็โดน ดินดำนะครับผมเตะสวนมาเช่นกันนะครับผมด้วยแข้งขวานะ เรามาดูไฮไลท์ในยกที่ 4 กันนะครับผมจังหวะนี้นะเป็นการคุกวงอีกแล้วนะและไปทางฝั่งดินดำนะแทงขวามาสวยงามครับผมแต่ว่าเพชรรุ่งแสงก็โต้หมัดมานะโดนเป้านะครับผมโอ้โหโดนเต็มหน้าเลยนะจังหวะนี้และจังหวะนี้อีกทีหนึ่งฮะ แล้วก็จังหวะนี้เพชรดินดำก็จะแทงเข่านะแต่ว่าโดนเพชรรุ่งแสงเกี่ยวขาได้นะแล้วก็ต่อยนะล้มลงไปเลยนะครับผมและจังหวะนี้นะดินดำเตะขวาเข้ามาครับผม และโดนเพชรรุ่งแสงโต้มาโดยการเตะเช่นกันนะดินดำก็พยายามผลักตัวสับศอกผลักตัวออกไปเนี่ยเพชรรุ่งแสงเตะขวามาอีกแล้วนะแต่ว่าดินดำเกี่ยวได้แล้วต่อยหมัดขวาเข้าไปในจังหวะนี้นะครับผมสวยงามครับผม สำหรับคู่นี้นะครับผมผู้ชนะก็เป็นทางฝั่ง ดินดำ โรงเรียนกีฬาโคราชนะครับผมที่เอาชนะไปได้นะครับ ยินดีด้วยนะครับ แล้วก็คู่สุดท้ายนะครับผมคู่เอกของรายการนะครับ สุรศักดิ์มิลคอสติลคูดามยิม ปะทะกับเพชรเจ้าพระยาเพชรปตอนะครับ ก็มาดูข้อมูลการชกของทั้งสองฝ่ายกันนะครับผมเริ่มต้นด้วยสุรศักดิ์มิวคอสติลคูดามยิมนะครับผมน้ำหนัก 127 ปอนด์ส่วนสูง 165 เซนติเมตรนะครับ สถิติการชกนะครับผมก็ชกมาทั้งหมด 60 ไฟต์นะครับชนะ 50 แพ้ 10 เสมอไม่มีนะครับ ส่วนทางฝั่งเพชรเจ้าพระยาเพชรปตอนะครับ น้ำหนัก 127 ปอนด์ส่วนสูง 167 เซนติเมตรนะครับ สถิติการชกนะครับผมก็ ชกมาทั้งหมด 60 ไฟต์นะครับผมชนะ 50 แพ้ 7 เสมอ 3 นะครับผม เรื่องความเป็นต่อเป็นรองก็เป็นทางฝั่งเพชรเจ้าพระยานะครับผมมีความเป็นต่อเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผมแค่นิดเดียวเอง เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่2นะครับผมจังหวะนี้สุรศักดิ์เตะขวามานะครับผมแล้วต่อยซ้ายเข้ามานะครับผมเล่นเอาเพชรเจ้าพระยานั้นหนีไปเลยนะ และจังหวะนี้ต่อยขวาต่อยซ้ายมาสำหรับสุรศักดิ์ครับผมและซ้ำด้วยแข้งขวามาสวยงามแต่ก็โดนเพชรเจ้าพระยาเตะซ้ายสวนมาเช่นกันนะครับผมและจังหวะนี้เพชรเจ้าพระยาเตะซ้ายมานะครับผมโอ้โหแต่โดนไม่เต็มเบ้านะและจังหวะนี้สุรศักดิ์ก็ถีบขวามาครับผมแต่โดนเพชรเจ้าพระยาเตะคืนมาแต่เตะไม่โดนนะครับผมเลยโดนสุรศักดิ์สวนเตะขวามาอีกทีหนึ่งนะครับ เรามาดูไฮไลท์ในยกที่3กันนะครับผมจังหวะนี้นะครับผมสุรศักดิ์ก็แทงแทงเข่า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 ขวาไปย้ำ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 นะแล้วก็ตามด้วยสับศอกขวานะครับผมซ้ำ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 นะครับผมในจังหวะนี้นะแทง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 เข้าไปครับผมเล่นเพชรเจ้าพระยานั้นเป๋ลงไปเลยนะแล้วก็โดนสับศอกของสุรศักดิ์เข้าไปนะครับผมนี่นะอีกทีหนึ่งครับผมเนี่ยแทงเข้าไปแทงเข้าไปแทงเข้าไปครับผมแล้วก็ตามด้วยสับศอกขวาสับเข้าไป2ดอกล่วงลงไปเลยนะครับผมทางฝั่งเพชรเจ้าพระยานะครับผม ก็ไฟนี้นะครับผมก็เป็นทางสุรศักดิ์นะครับผม สุรศักดิ์มิวคอซิลโคดามยิมนะครับผมที่เอาชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไปได้นะครับผมในยกที่3นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ อึสอึส